สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็มากับเม็ดพริกจินดาสีแดงนะคะ ก็คือ นี่เลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ได้3เม็ด เดี๋ยวเราจะเพาะ ต้นพริกกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ พี่มอคค่าก็ จะตัดเม็ดพริกนะคะ จะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ออกมาแล้วนะคะ1อัน นี่คือ เมล็ดพันธุ์จินดานะคะ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ นี่นะคะ เอาออกมาเลยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่แบบนี้เลยค่ะ เอาแต่เมล็ดนะคะ ส่วนพริกเนี่ย ถ้าเราเอาเมล็ดออกแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีความเผ็ดแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถ เอาไป คลุกกับ แป้งชุบทอดได้เลยนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วแต่จะชอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีพวกพริกทอดนะคะ ตัวไหนที่ทำให้เผ็ด มันจะมีตัวเส้นบางๆเล็กๆในนี้ค่ะ ทำให้เผ็ด นะคะ เนี่ย เราสามารถเอาไปชุบแป้งนะคะ แล้วก็เอาไปทอดได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้มความเผ็ดออกไปก่อนสัก2น้ำนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็เอาไปกินได้นะคะ เมล็ดที่ดีนะคะ นี่คือเรา เลือกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเลือกออกมาแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงดินกัน นะคะ โอ้วันนี้เยอะมากเลยค่ะเพื่อน เอาแค่3เม็ดก็พอนะคะ3เม็ดเนี่ยก็เพื่อนๆก็ได้หลายต้นแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะปลูกพริก จินดาเอาไว้กินกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะพี่มะค่าก็ เกลี่ยมันออกมานะคะโหอันนี้เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเม็ดไหมคะ อันนี้ก็สามารถ ลงดินได้เลยนะคะ แล้วก็รดน้ำได้เลยนะคะ รอน้องโตนะคะ น้องโตแล้วก็ใส่กระถางหากระถางใส่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แกนมันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะทำให้เผ็ดนะคะ มีรสชาติที่เผ็ด พริกจินดาเนี่ยคือ มีทั้งเขียวและแดงนะคะ เขียวเนี่ยคือยังไม่สุกนะคะ แต่ถ้าแดงอย่างเงี้ย คือสุกแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเอาเม็ดข้างในนะคะ ไป เพาะเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าได้เลยนะคะ เวลาทำนะคะ เพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะคะ ใส่แว่นตรงแว่นตากันพริกเข้ากระเด็นเข้าตานะคะเพื่อนๆนี่ได้หลายต้นมากเลยค่ะ นะคะ นี่พี่มอค่าก็เอาหมดเลยนะคะ เอาแค่3เม็ดก็พอ นะคะ นี่เราได้หลายต้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกมือร้อนมือนะคะ เพื่อนๆก็มีวิธีนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาเกลือนะคะ เกลือเม็ดก็ได้นะคะ เกลือผงก็ได้นะคะ ใส่ในน้ำนะคะ ละลายให้ เข้ากันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็เอามือนะคะ ไปจุ่มได้เลยนะคะ มันจะได้หายร้อนนะคะ เกลือนี้ช่วยได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ลองทำกันดูค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ถามว่า ตัดพริกแล้วไม่แสบมือหรอ ไม่เห็นใส่ถุงมือ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ นะคะ นี่ ทีนี้เราได้เมล็ดพันธุ์แล้วนะคะเพื่อนๆเอาที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะคะเพื่อนๆ ถ้าอันไหนมันไม่สมบูรณ์นะคะเราไม่ต้องเอาไปเพราะว่าเขาจะไม่โตให้เราอย่างนี้ นะคะเขาจะไม่โตเรา นะคะแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าคือนี่ไงคะมันฝ่อ นะคะเขาจะไม่โตให้เรา เราก็เลือกออก นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะนี่ นะคะก็คือ เมล็ดมันไม่เต็มนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเมล็ดมันไม่เต็ม คือมันโดนตัดไปมันไม่เต็มนะคะนี่ ถ้าเมล็ดจะให้ดีนะคะก็คือเมล็ดแบบนี้ค่ะมันจะโตง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ คือเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะนี่ ก็คือตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้นะคะเอาไปเพาะได้เลยค่ะไปค่ะ เอาดินใส่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะใส่เลยนะคะ ใส่เต็มถาดหลุมเลยนะคะ กดๆหน่อยก็ได้นะคะดินจะได้แน่นๆนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะเอาเม็ดพริกลงนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้มันแบบเห็น นี่นะคะเห็นตรงนี้นะคะอันนี้พี่มอคค่าก็เกลี่ยดินนะคะแล้วก็ให้เห็นนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เกลี่ยไปเกลี่ยมานะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะนี่ เราจะได้เห็นร่องนะคะ ใส่ไปให้เต็มก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะปาดให้เห็น ร่อง นะคะให้เห็นถ้าเกิดว่ามันไม่เต็มเราก็ใส่นะคะแล้วกดนิดนึงค่ะ เพื่อดินมันจะเวลาที่เราดึงต้นกล้าออกมานะคะ มันจะได้สวยนะคะแล้วก็เอาไปลงในกระถาง นะคะได้เลย นี่เกลี่ยให้มันได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เกลี่ยให้ได้ประมาณนี้เลยเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ ดินสอนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ใช้ดินสอนี้นะคะ จิ้มค่ะ จิ้มรูนะคะ นี่จิ้มรูแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้หย่อนเมล็ดลงไปนะคะ จิ้มไม่ต้องแรงมากนะคะ ให้เป็นหลุม นะคะ เป็นรูแบบนี้นะคะ นี่จิ้มเลยนะคะ3เม็ดเนี่ยบอกเลยว่าได้ต้นพริกแน่นอนนะคะ เพื่อนๆจิ้มเลยนะคะ จิ้มแบบนี้เลย นะจ๊ะ ระวังหินนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดบ้านใครหินเยอะเหมือนบ้านพี่ลามอคานะคะ ก็เอาหินออกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะ อัดไม่ได้นะคะนี่ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเข้ามาในคลิปนะคะ เพราะว่า บางทีเราไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยหรือเราอัดคลิปอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่รู้นะคะเขาก็อาจจะเสียงดังเพราะว่า บ้านพี่มอคค่าอยู่ใกล้กับศาลา นะคะศาลาหมู่บ้านนะคะ มันก็จะเสียงดังนิดนึงนะคนเข้ามาประชุมกันอะไรกันอย่างเงี้ย นะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยเมื่อเราทำหลุมแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ
อันนี้พริกขี้หนูสวนต้นนี้นะเนี่ย
เราก็หยิบเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่1เมล็ดใส่หลุมไปเลยนะคะ หลุมละ1เมล็ดนะคะ เวลาที่เรา เพาะพันธุ์นะคะ จะเป็นต้นกล้านะคะที่ดีมันจะได้หลายต้นนะคะเพื่อนๆ ใหม่ๆเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ หลุมละ1เม็ด1เม็ดนะคะเพื่อนๆดูด้วยนะคะว่า มีเม็ดพริกหรือเปล่านะคะ3 เม็ดนะคะ เพื่อนๆได้เป็นถาดเลย ถ้าเรากลัวจำไม่ได้เราก็ใช้ถาดปิดนะคะเพื่อนไม่งั้นเราจะสับสนนะคะ อันนี้เราก็ใส่เมล็ดนะคะ ครบทุกหลุมแล้ว เราก็จะ กลบหน้าดินกันนะคะเพื่อนๆ อุ้ย นี่นะคะถาดพริกของเราเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ ถาดนู้นนะคะที่มีแดงๆนั่นคือพริกนะคะ ก็ ถ้าคลิปนี้ของพี่ลามอคค่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามที่ช่อง YouTube ลามอคค่าศิษย์อาจารย์โช แชนแนลด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ